สบายดีพี่น้องมาพ้อกับบ่าวแจ็ก บ้านนาพาเพลิน อ่า มามามาเบิ่ง ผู้สาวพี่น้อง
อืมมีแต่ผู้สาว
อืมมีแต่ผู้สาวเนี่ยสาวลาวใต้เด้อพี่น้อง
อืม
เนี่ยมีแต่ผู้จบๆงามๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
เออ
เบิ่งเนี่ยเพิ่นนี่เพิ่นก็แฮงเพิ่นก็งามได้พุ่น โอ้ย
อืม
สงกรานต์นี่ว่าสิเมื่อบ้านเพิ่นได้เมื่อเล่นบ้านเพิ่นได้เมื่อสงกรานต์นี่เด้ เนี่ยมีแต่ผู้สาวเพิ่นยังบ่ได้มีลูกมีผัวจักคนเด้อพี่น้อง
สาวใหญ่
อ่า
แห้งนักตัวนี้
อ่าเบิ่งนี่เพิ่นนี่เพิ่นก็งามเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อผู้ใดสนใจ
นาง
อืม
ให้ไผเอามองมาแต่ใช้มาแต่นี้
โทร อ่า
เออม่วงข่อยเอามาย่าเอ็นเพชรไปตีลังกาลงขี้ดิน
เบิ่ง อ่า
แต่สิได้
อันเดี๋ยวผู้สาวเพิ่น
ตีลังกาลงมาพ่อถือตีนเลยแจกเนาะ
<laughs> เดี๋ยวผู้สาวเพิ่นสิขึ้นมาขามให้กินอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยแจ๊กกันขึ้นให้กิน
<laughs> โอ้ตอนนี้อ้ายยังขึ้นบ่ได้พิการอยู่
<laughs> วิการ
พอแล้วแล้ว
อัน เดี๋ยว
แล้วสิเว้าแล้วสิเว้า
โอ้ยมือตึกมือเขา
ไปตลาด
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อพี่น้องมานั่งเล่นนั่งหยัง กับผู้แสบผู้สาวเพิ่นนี่มีแต่ผู้สาวลาวใต้เด้อนี่เพิ่นอยู่แขวงใดบุนี่
มาเด้อไผอยากมาก็มาเด้อ
ว่าสิถามเพิ่นอยู่ อ่ามาเด้อไผอยากมา
ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อมาเด้อมาเรียนนำกัน
อ่าอ่าว่าว่าผู้สาวว่า
มามานั่งเรียนนำกันยังบ่มีเวียก
อ่า
เว้า
อัน
มีเวียกมีงานเฮ็ด
มื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นก็เลยมานั่งเล่น
บักเดชปิดเทอมกับเมื่อ
อืมเดี๋ยวปิดเทอมสอบมื้อนี้กับมื้ออื่น
อืม
ข่อยแม่มาเก่าให้ไปอันจองไว้ก่อนนะ
จองหยัง
มื้อนี้ก็
ไปอันนั้นเด้เสือเสียหยังไปสมัครไว้ก่อน
พอดีแหละ มาก็เห็นผู้แสผู้สาวเพิ่นนั่งอยู่นี่ก็เลยมาแวะเล่นนำเพิ่น
สมัครเรียน
ว่าเห็นคนบ้านเดียวกันก็เลยมานั่งแวะเล่นนำเพิ่น
จองก่อนอย่าหน่อยห้องมันสิเต็ม
สิเต็มเลย
เต็มเอาเผื่อเขาตัดเสือแต่ว่า แต่สิเอาเสือหน้าน่ะนะ
โอ้ยอีเยินเขาตัดเสือหั่นเขาตัดบัดตอนไปเปิดเทอมเขาก็แทกตัดตูก็มันอยู่แล้ว
แม่
อืม
เออมันบ่ได้ยากเขาก็วัดโตวัดหยังเฮา
อืมเขาก็วัดโตมันอันนี้แล้ว
อ่านี่สิให้ไปก่อนเป็นบาลูกว่าท่านขึ้นมาสิให้ไปเป็นบา
อ่า
หันได้ใบอันนั้นที่เขาแจ้งมาผู้ใดสิเฮียนหั่น
แม่นบ่
เออเอาไปอ่านติ
เอ้า
โอ้ยพ่อแล้วนะไอ้แจ๊ค
แม่นบ่
เดี๋ยวมันครบ
เขาให้บักเดช
เขาให้ผู้ใดว่าสิเฮียนเขาอยากมีคนเฮียนเขาให้ใบแจ้งเฮียนผู้ใดสิสมัครเฮียนนั่นซะ
อืมเออก็ไปสมัครไว้
เรียนอยู่ไสอยู่วัดใด วัดนี้เนี่ยบ่
ไปวัดนิน
บัดนี้
อ๋อ
ไอ้เด็กปีหน้าเฮียนภาษาอังกฤษเป็นอะไร
ปะปะปะซีแล้วก็ปะ
ภาษีนะเพิ่นเฮียนสิได้
เดี๋ยว สิมีผู้บ่าวเข้ามาเบิ่งหลายเดี๋ยวผู้สาวผู้บ่าวเพิ่นทักมา
อืมแจ๊กก็ชื่อสุดาแกหลังอาร์ตยังบ่
แต่สองคลิปนี่ก็ได้เจ้าฮะ
อ่าได้สองคลิป
โอ้ยเขาก็เบื่อแล้วแหละมันจะเอาขีบแต่พอได้แล้ว
บ่บ่เบื่อแล้วมีแต่ผู้งามๆเนาะเขาก็อยากเบิ่งอะ
โอ้ยงามในใส
เบิ่งแน่พุ่น
มีแต่ผู้อ้วนเห็นดูดี
เออ
เออเอาเฮ็ด
เงินเนาะ
หายกูอื่นใคร
มีแต่มีผู้ใดก็มีน้ำมีนวลเนาะ
<laughs>
อ่าเต็มหมดเต็ม
หายก็อึ้ง
เออ
ไม้เต็มมือเลย
หายก็อึ้งได้เจ้า
ห่วย
ไปก็ได้
ต้มล้างคู่
เดี๋ยวมันไปเนาะ
แน่ก็สิไปก็สิไปสมัครไว้
เออ สบายดีพี่น้อง
เออ
ผู้ใดเห็นคลิปนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
ไปสมัครไว้อาแล้วบอกสมัครไว้ย่านของมันเต็มแบบนี้เราว่า
ให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง สบายดี